สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้นะครับหมอเก่งจะพาปักชำต้นชะอมนะฮะเราไม่ต้องเสียเวลาตอนนะครับเห็นไหมครับต้นชะอมกิ่งแบบนี้ฮะ บางคนจะทำการตอนนะครับมันปรากฏว่ามันมีหนามนะครับเสียเวลา ตอนเฉยๆนะครับนี่เราต้องขูดขูดตรงนี้ออกหนามปักมือครับเดี๋ยวหมอเก่งจะพาขยายชะอมแบบง่ายๆนะครับโดยวิธี ตัดแล้วก็ชำเลยนะครับตามหมอเก่งมาเลยครับ นี่นี่ครับตอนแรกหมอเก่งว่าจะทำการตอนนะครับปรากฏว่าดูสิครับ หนามปักมือนะครับทุกคนจะเจอสภาพปัญหาแบบนี้หมดทุกคนเลยใช่ไหมครับเวลาจะขยายชะอมครับเดี๋ยวทำง่ายๆเลยนะครับทำง่ายๆเลยเราจะปักชำมาเลยนะครับ ตอนแรกเราก็เลือกกิ่งก่อนนะครับเราก็จะเลือกกิ่งที่ นี่ครับขนาดไซส์ขนาดนี้นะครับสีน้ำตาลนะครับเราจะไม่เอากิ่งที่อ่อนเกินไปอ่อนก็คือจะเป็นสีเขียวอยู่ครับแบบนี้ครับเรา ไม่เลือกนะครับสีเขียวครับ แล้วก็เอากิ่งที่เป็นสีน้ำตาลนี่ก่อนนะครับเราจะทำการตัดเอาแล้วครับเลือกกิ่งเอาสีน้ำตาลนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะตัดครับเราก็จะให้ความยาวประมาณหนึ่งคืบนะครับนี่ครับประมาณหนึ่งคืบเราก็จะตัดตรงนี้นะครับตัดเป็นท่อนๆไปเลยครับ ตัดให้ขาดเลยชึบชึบชึบตัดให้ขาดเลยชึบชึบ ชึบ เราก็จะได้ท่อนชะอมนะครับยาวประมาณหนึ่งคืบนะครับวิธีชำง่ายๆเลยนะครับหมอเก่งก็ขี้เกียจรดน้ำก็ ตรงนี้อยู่ตรงเง่าต้นส้มโอนะครับนี่ฮะต้นส้มโอครับเดี๋ยวหมอเก่งก็จะปลูกตรงเง่า ชำไว้ตรงเง่าต้นส้มโอแล้วครับง่ายๆเลยครับก็ ชำลงไปเลยครับ ปักลงไปเลยครับ ไม่ยากครับปักลงไปเลยครับมันไม่เข้า อ้าว นี่ก่อนครับ ชำง่ายๆเลยนะครับนี่ครับ เอาลงไปแค่นี้ครับเอียงสี่สิบห้าองศาก็ได้ครับ นี่ฮะกบดินนิดนึงครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับโดยเฉพาะหน้าฝนนี่ก็ง่ายนะครับเราก็แค่ชำใส่ลงดินตำแหน่งที่เราจะปลูกก็ชำลงไปเลยครับนี่ครับ แค่นี้ครับ จะตรงก็ได้เอียงก็ได้สี่สิบห้าองศาครับนี่ครับนี่ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะครับการปักชำง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องไปตอนกิ่งเสียเวลานะครับ แต่แตนตรงนี้เวลาผ่านไปประมาณสามอาทิตย์นะครับต้นชะอมของเราหลังจากเราปักชำลงไปก็จะที่จะแตกยอดนี่ฮะนี่ฮะ แตกยอดเลยนะครับนี่ครับหมอเก่งไม่ได้รดน้ำเลยนะครับอาศัยน้ำฝนครับ แตกยอดแตกใบนะครับแตกรากนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบดูนะครับรากต้นที่เราปักชำลงไปว่า มันเป็นขนาดไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวหมอเก่งถอนให้ดูก็ได้ครับต้นนี้ครับ กิ่งนี้ครับอึบ ชึบอึบมีรากไหมครับโอ้น่าจะมีรากนะถอนไม่ขึ้นเลยครับ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง รากขาวๆครับนี่ไง นี่ไงนี่ไงครับกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ในหลายรากครับ นี่ฮะรากขาวๆครับ หลังจากผ่านไปสามอาทิตย์นะครับนี่ฮะแตกใบเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับว่ารากเยอะขนาดไหนครับ เอากิ่งนี้ไหมครับกิ่งนี้น่าจะดูสวยงามนะครับ ถอนยากมากเลยครับรากเยอะรากน่าจะเยอะไม่เป็นไรเราจะถอนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าตอนเฮ้ย นี่ไงครับรากยาวเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปตอนเลยนะครับแค่ปักชำแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับนี่ฮะ รากงอกยาวเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะสาธิตให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ ต้นนี้ก็คือผลงานของเรานะฮะจากเราเสียบ ชำไปเลยนะครับปักลงไปตรงนี้ครับเราก็จะได้ต้น ชมเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเราไม่ต้องเสียเวลาตอนนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้ต้นชมเลยครับ ขยายพันธุ์ง่ายๆเลยนะครับต้นนี้ครับ นี่ครับเหล่านี้ก็คือผลงานของหมอเก่งนะครับ เราปักชำเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปตอนให้ยุ่งยากนะครับนี่ครับเราก็จะได้ต้นชมนะฮะ ปักปักปักเสียบเสียบเสียบไปเลยนะครับโดยเฉพาะหน้าฝนช่วงนี้ครับเราต้องไม่ต้องรดน้ำให้เสียเวลาครับเราก็ได้ต้นชมนี่ฮะยอดสวยๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับผลงานนะครับปักชำง่ายๆเลยนะครับหมอเก่งก็ทำการปักชำไปเรื่อยๆครับโอ้โหยอดสวยงามเลยครับไม่มีเวลาครับไปเด็ดกินเลยนะครับต้นนี้ฮะ เป็นไงบ้างล่ะครับวิธีง่ายๆนะครับในการขยายชะอมนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาตอนนะครับแค่ปักชำนะครับ อย่าลืมกลับไป ทำกันเลยนะฮะขยายพันธุ์ง่ายๆกับชะอมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ